ความหมายของอุปกิเลส16ประการ เราปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่อถูกสิ่งเหล่านี้ครอบงำ อุปกิเลส16ประการ คือสิ่งเศร้าหมองใจที่เกิดขึ้นในจิตใจ ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการเจริญสมาธิและการเข้าถึงธรรมขั้นสูง คำสอนนี้พบได้ในมหาจตุตถสูตร พระไตรปิฎกเล่มที่ 12 โดยอุปกิเลส16ประการมีดังนี้ 1. อภิชฌา คือความโลภหรือความอยากได้ในสิ่งที่ผู้อื่นมี 2. พยาบาท คือความโกรธเคือง หรือคิดประทุษร้าย 3. โกรธะ คือความโกรธที่แสดงออกมาทางกาย วาจา ใจ 4. อุปนาหะ คือความผูกโกรธหรือเก็บความโกรธไว้ในใจ 5. มักขะ คือความลบหลู่คุณท่าน 6. ปราสะ คือความตีเสมอหรือความเย่อหยิ่ง 7. อิสสา คือความอิจฉาริษยา 8. มัจฉริยะ คือความตระหนี่ 9. มายา คือความหลอกลวง 10. สาเทยะ คือความโอ้อวด 11. ทัมภะ คือความหัวดื้อ 12. สาลัมภะ คือความแข็งกระด้าง 13. มานะ คือความถือตัว 14. อติมานะ คือความดูหมิ่นผู้อื่น 15. มัทะ คือความมัวเมา 16. ปมาทะ คือความประมาทหรือขาดสติ เราจะปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่อถูกสิ่งเหล่านี้ครอบงำ 1. พัฒนาสติ การรู้ตัวในปัจจุบันขณะ เมื่อเกิดความโลภ โกรธ หรือกิเลสอื่นๆ ให้มันรู้ตัวว่านี่คืออาการของจิต อย่าไปยึดมั่นว่าเป็นตัวเราของเรา ฝึกด้วยการรู้ลมหายใจ รู้ตัวอยู่เสมอ ในการยืน เดิน นั่ง นอน กิน ดื่ม ทำ พูด คิด 2. ใช้ปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริง พิจารณาไตรลักษณ์ กิเลสเหล่านี้ไม่เที่ยง เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เพราะไม่สามารถควบคุมหรือบังคับมันได้ 3. อบรมจิตด้วยเมตตา เพื่อกำจัดพยาบาทและอิจฉาตาให้ตนเอง ผู้อื่นและสรรพสัตว์ทั้งหลาย การแผ่เมตตาจะช่วยลดอารมณ์ลบและความขัดแย้งในใจ 4. ปฏิบัติสมาธิเพื่อควบคุมจิต เมื่อจิตถูกครอบงำด้วยอารมณ์หรือกิเลสแรงๆ ควรหยุดคิดและตั้งจิตให้มั่นด้วยสมาธิ ใช้อานาปานสติ คือการกำหนดลมหายใจเข้าออก เพื่อดึงจิตให้อยู่กับปัจจุบัน หรือใช้กรรมฐานที่เฝ้าดูอารมณ์ มันรัก มันชัง มันโลภ มันโกรธ มันหลงก็รู้ 5. ใช้ศีลเป็นเกราะป้องกัน ศีลห้าหรือศีลที่เรารักษาอยู่ จะช่วยควบคุมพฤติกรรมทางกายและวาจา การรักษาศีลจะช่วยลดความตระหนี่ โกธะ และการกระทำที่เป็นเหตุให้จิตเศร้าหมอง 6. พิจารณาโทษของกิเลส ระลึกผลเสียของกิเลสที่ตามมา เช่น ความโกรธ ทำลายความสัมพันธ์ ความอิจฉา ทำให้จิตใจไม่สงบ การเห็นโทษจะช่วยวางใจได้ง่ายขึ้น 7. สร้างอริยมรรคในการใช้ชีวิตในประจำวัน ได้แก่ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา เจรจาชอบ สัมมากัมมันตะ กระทำชอบ สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ตั้งจิตมั่นชอบ สรุปอุปกิเลส16ประการ เป็นกิเลสที่ทำให้จิตใจเศร้าหมอง ขัดขวางความเจริญในธรรม และลดละ หรือขจัดอุปกิเลสเหล่านี้จำเป็นต้องใช้สติและสมาธิควบคุมกับการเจริญปัญญา โดยพิจารณาเห็นโทษและปล่อยวางในสิ่งเหล่านี้ การปฏิบัติตามที่กล่าวมาเป็นการฝึกจิตใจให้แข็งแกร่งและสงบ หากปฏิบัติอย่างต่อเนื่องจะสามารถขจัดหรือบรรเทาอุปกิเลสได้ในที่สุด หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังและผู้ชมจะได้รับประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้ไม่มากก็น้อย ขออนุโมทนาสาธุ